สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวสวนยางพาราเช่นเคยค่ะ แจ้งข่าวราคากลางยางพาราประจำวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้นั่นเอง มาดูกันว่าราคายางพาราจะเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่ที่ที่แน่ๆวันนี้ปรับขึ้นนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าปรับขึ้นเท่าไหร่กันบ้าง สำหรับน้ำยางสดณหน้าโรงงานค่ะ ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่ง บาทนะคะ ราคาท้องถิ่นจะอยู่ที่ หกสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสามบาทห้าสิบเอ็ดสตางค์ ก็คือปรับเพิ่มขึ้นอีก แปดสิบสี่ สตางค์ ราคาท้องถิ่น เจ็ดสิบบาทห้าสิบเอ็ดสตางค์ค่ะ ยางแผ่นรมควันชั้น สาม ชนิดไม่อัดก้อน เจ็ดสิบเจ็ดบาทยี่สิบเอ็ดสตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น เจ็ดสิบสี่บาทยี่สิบเอ็ดสตางค์ค่ะ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หกสิบเอ็ดบาทสี่สิบสตางค์นะคะ ราคาปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งบาทหกสิบสตางค์ค่ะ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบแปดบาทสี่สิบสตางค์นั่นเองค่ะ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นอีก แปดสิบสี่ สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบสามบาทเจ็ดสิบหกสตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นอีก แปดสิบเจ็ด สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบบาทเจ็ดสิบหกสตางค์ค่ะ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเก้าบาทเก้าสิบสตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งบาทสามสตางค์นะคะ ส่วนราคาท้องถิ่น สามสิบหกบาทเก้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม และก็ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองบาทเก้าสิบเจ็ดสตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งบาทสิบเอ็ดสตางค์ ราคาท้องถิ่นจะอยู่ที่ สามสิบเก้าบาทเก้าสิบเจ็ดสตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ และนี่ก็คือราคากลางของยางพาราในวันนี้ เก้า ถึงวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ราคายางพาราปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ ทุกชนิดเลยสำหรับวันนี้ค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวสวนยางพาราทุกท่านเช่นเคยค่ะ